เคยไหม กับการเจอเรื่องแบบนี้บนโลกออนไลน์ บูลลี่ด่าดูถูกเหยียดหยามโดนโกงข่าวปลอมทัวร์ลง สารพัดความไม่เป็นมิตรที่ทำให้โลกออนไลน์ไม่น่าอยู่ เลิกเล่นมาแล้วมือถือ แต่นั่นใช่วิธีแก้ปัญหาจริงๆงั้นหรือ คุณก็สามารถทำให้โลกออนไลน์เป็นมิตรได้ด้วยตัวคุณเองได้นะ
ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักประเภทความไม่เป็นมิตรบนโลกออนไลน์กันดีกว่า หนึ่ง คนที่ชอบทำให้คนอื่นอับอาย มักปรากฏออกมาในรูปแบบข้อความโพสต์ด่าทอ ใส่ร้าย ขู่ทำร้าย ส่อเสียด เหยียดเพศสภาพและชาติพันธุ์ ควรหลีกเลี่ยงการให้ความสนใจ อย่าไปตอบโต้ข้อความ บล็อก หรือรายงานข้อความไปเสีย ผู้กระทำจะได้ไม่รู้สึกสนใจที่จะกระทำต่อไป หากรู้สึกไม่สบายใจควรที่จะเก็บหลักฐานทุกอย่างไว้ และเข้าไปแจ้งความทันที สอง การประจานในเรื่องที่ไม่สมควร เช่น โพสต์คลิปอนาจารหรือคลิปที่เราโดนกลั่นแกล้ง เป็นผลก่อให้เกิดความเสียหายต่อตัวเรา เราควรรีบเข้าแจ้งความทันที และให้ชุมชนช่วยกันรายงาน เพื่อไม่ให้เกิดการแชร์ต่อไปเรื่อยๆ สาม การแอบอ้างเป็นผู้อื่น คือการที่เราถูกสวมรอยโดยบุคคลอื่น โดยต้องการทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียง หรือหลอกลวงผู้ใกล้ชิดของเราอีกที พยายามอย่าส่งรหัสผ่าน ข้อมูลส่วนตัว และรหัส โอ ที พี ให้ใครแม้กระทั่งคนใกล้ตัว หากไม่มีความจำเป็นจริงๆ วิธีป้องกันที่ดีคือการสร้างการป้องกันสองชั้นสำหรับบัญชีของตัวเราเอง สี่ การแบล็กเมล โดยผู้กระทำมีความลับหรือภาพหลุดของเรา เช่น ความลับทางการเงิน ภาพแอบถ่าย หรือคลิปวิดีโออนาจาร โดยขู่ว่าจะนำมาเปิดเผยบนโลกออนไลน์เพื่อให้เรากระทำตาม ทางที่ดี เราควรรีบเข้าแจ้งความทันที หากไม่มีความกล้าให้เริ่มไปปรึกษาคนใกล้ตัวก่อนที่จะไปปรึกษาทนาย และจะเริ่มลงมือแจ้งความ ห้า การหลอกลวง เช่น การแชร์ส่งต่อลิงก์ลูกโซ่ที่มีไวรัสซ่อนอยู่ภายใน การโพสต์ขายของโดยมีเจตนาโกง การโพสต์ให้กู้ยืมเงินหรือโฆษณาการพนัน หากเจอโพสต์ประเภทนี้ให้รีบรายงาน หรือบล็อกโพสต์นั้นไปเสีย และแจ้งให้ผู้ดูแลชุมชนทราบทันที หก ข่าวปลอม ผู้กระทำนั้นมักจะมีเจตนาทำข่าวปลอมขึ้นเพื่อโจมตีฝ่ายตรงข้ามอย่างโจ่งแจ้ง และทำไปเพื่อผลประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่ง ในฐานะผู้ใช้งานสื่อโซเชียลคนหนึ่ง เราควรต้องเสพข่าวจากหลายๆแหล่งเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วน การสร้างสังคมบนโลกออนไลน์ให้น่าอยู่นั้นไม่ได้ยากเลย หากช่วยกันสอดส่องดูแลและคอยรายงานสิ่งที่ไม่ดีออกไป ข้อปฏิบัติที่ดีผู้ใช้งานสื่อโซเชียลพึงมีเหมือนกันนั่นก็คือ หนึ่ง เคารพสิทธิความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น สอง เคารพความคิดเห็นของผู้อื่น สาม ไม่ควรแสดงความคิดเห็นโดยใส่อารมณ์หรือด้วยถ้อยคำที่หยาบคายให้ร้ายผู้อื่น สี่ เคารพความแตกต่างทางด้านรูปร่าง สัญชาติ สีผิว หรือแม้แต่ศาสนา ห้า สนใจแต่สิ่งดีๆบนโลกออนไลน์มากกว่าจะให้ความสนใจกับสิ่งที่ไม่ดี เอาล่ะ ทีนี้ลองหยิบมือถือขึ้นมาอีกครั้ง แล้วคิดดูสิว่านอกจากเรื่องแย่ๆที่พบเจอแล้ว มันยังมีเรื่องดีๆให้เราตัดสินใจใช้งานสื่อโซเชียลอยู่หรือไม่ สื่อโซเชียลก็เหมือนสังคมรูปแบบหนึ่งที่มีความสำคัญกับโลกสมัยใหม่ ในสังคมมีทั้งคนดีและคนเลว ในสังคมโซเชียลเองก็มีทั้งคนดีและคนเลว มาร่วมเป็นหนึ่งในสังคมที่ดีนั้นสิ เป็นผู้พิทักษ์สื่อโซเชียล คอยจับตาดูคนเลวให้หมดไป และสร้างสังคมดีๆขึ้นมา